ดูจะมาข่มขืนที่แล้วคะ โอ๊ย ทำไมฮะหือเหรอกล้าหือเหรอ ห่างมือมินานกล้าหือเหรอ หือ อ้าวอ้าวอ้าว ฮะ เอาอีกอ๋อเอาอีกอืม ฮะ อ้าว ทำไมอ่ะหืมหืม อืม